โอเคครับ ลูกค้าวันนี้อยากได้ทรงอะไร
ทรงตามใจช่าง
โอเคนะครับ เราดูกันเลยนะครับ ผมเอาทรงใหม่ล่าสุดนะครับ ผมทรงดอกคัดนะครับ จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ต้องไปดูกันนะครับ ผมตอนนี้ผมก็ยังไม่ยาวมากเลย จะเปลี่ยนทรงนะครับวันนี้ ทรงดอกคัดดอกคัดดอกเหมยกันไม่รู้
รอเลย
เออ
คนดังวะเนี่ย
อ่ะ อันนี้เราก็จะมาตัดทรงดอกคัดกันนะครับผม ตากล้องกับไม่มีครับวันนี้ก็ขออภัยนะครับ ผมอาจภาพเพิ่มก็อาจจะไม่ดีนะครับ ผมเราก็ทำแบบเรียวๆเนาะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาแบ่งผมก่อนนะครับ ผม ทรงดอกคัดนี่มันต้องแบ่งนะครับ ไม่แบ่งมันก็จะไม่เป็นดอกนะครับ ผม ประมาณนี้ครับ แบ่งก่อนนะครับ น้องก็ผมยังไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ครับจะเอาเป็นดอกได้หรือเปล่าไม่รู้ครับ ไปดู ทรงดอกคัดเราก็ขึ้นทรงกันด้วยเบอร์2นะครับ ผมเราก็ ข้างล่างเราจะปล่อยไว้นะครับ กัน เราขึ้นข้างบนนะครับให้มันเป็น ลูกค้าจะได้ หลังที่ทุยนิดนึงครับ ผมจะได้ดูแบบยาวหน่อยนึง ใช้กลางๆ แต่งประมาณกลางๆนะครับผม จะให้ไทยทอยแบบคล้ายๆรักใส่ครับ จะได้ยาวๆหน่อยครับ จะได้ดูหัวไม่ป้อม ดูหัวติดทุยบน ฝั่งนี้ก็คล้ายๆกันครับ เราใช้ กลางๆนะครับผม ข้างล่างจะไว้ดำๆนะครับ กันเท่ๆนะ ทรงใหม่ล่าสุดนะครับ ดังใน TikTok ครับทรงดอกคัดดอกคัด ลูกค้าก็ไม่รู้ทรงไหนนะครับ ตามใจช่าง ประมาณนี้นะครับ ผมไม่ต้องการขาวนะครับต้องการดำๆลายๆนะครับทุยๆนะครับ หลังจะทุยๆนิดนึงครับ เราจะมาใช้ กรรไกรนะครับ ตัดปลายๆขึ้นนะครับผม เพื่อจะไล่ให้มันนวล เราไม่ต้องการให้มันสั้นนะครับ นี่เราก็จะมาทำรายการกันนะครับผม ไม่ต้องการขาวครับผม ทรงดอกคัทไม่ต้องการขาวนะครับผม ดอกคัท ไว้จอนเท่ๆ คนไหนกันจอนไม่ ช่างมือใหม่นะครับผม เรามีวิธีกันจอนให้ดีนะครับผม เราก็ต้องใช้หวีช่วยนะครับ ลูกเล่นใหม่นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ถ้าคนไหนไม่คล่องนะครับ กันไม่สวยนะครับ ใช้หวีช่วยนะครับผม ข้างหลังเรามาแต่งนิดหน่อยนะครับผม แต่งให้มันเป็น มันขึ้นไปอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับ ขึ้นไปที่ทุยนะครับ หลังที่ทุยอย่างนี้นะครับผม จะแต่งมันดูคล้ายๆ รักไซต่ำนะครับผม รักไซ คล้ายๆ รักไซนะครับผม เพราะน้องจะได้หัวทุยนะครับ หัวยาวนะครับผม หัวจะไม่ป้อมนะ ภาษาอีสานไม่ป้อม ภาษาไทยปะ จะได้เป็นรักไซนะครับ เงาๆ นะครับผม ไม่ขาวมากนะครับ อันนี้ช่างก็มีวิธีกันจอนที่ ถ้าคนไหนกันจอนไม่เท่นะครับ ใช้หวีช่วยนะครับผม เทคนิคนิดๆหน่อยๆ นะครับผม มาแชร์ความรู้กันนะครับผม ประมาณนี้นะครับ จะเท่เลยครับผม ถ้ากันไม่สวยก็ใช้หวีช่วยได้นะครับผม ประมาณนี้นะ โค้งเลยนะครับ ข้างหลังเราต้องการให้มันออกอย่างนี้นะครับผม ให้มันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราต้องใช้หวีใหญ่นะครับ ช่วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมทรงดอกคัดนะครับผมทรงใหม่นะครับ ข้างหลังเราไม่ต้องการให้แบบหลัง น้องก็ข้างหลังก็ยังไม่ยาวนะครับผมเราก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่ทรงแจ็คสันหวังอะไรมั้ง <laughs> คล้ายๆกันนะครับผมทรงดอกคัดกับแจ็คสันหวังคล้ายๆกันนะครับผม
ไม่แตกต่าง
ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่เนาะ แต่ผมน้องก็ยังไม่ยาวนะครับผมเราก็จะปล่อยข้างบนลงมาดูนะครับ ว่าจะเอาออกดีไม่ออกดีนะครับ ผมว่ามันโอเคนะตรงประมาณนี้ ก่อนอื่นเราก็ตัดผมนะครับ มาตัดช่วงงอออกนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ น้องก็ผมไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับเอาออกนิดเดียวนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ ก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับออกนิดเดียวนะครับ
ด้านหน้าของบาร์เบอร์
ตอนนี้เรากันจรก่อนนะครับผม ดอกคัดนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับนี่กันจรอยู่ กำลังจะทุยนิดนึงนะครับ ผมช่วงนี้นะ ดูหัวแบบ ก็ตัดตีนออกนะครับ มันจะ เหมือนจะสั้นไปนะครับ เรายังไม่ตัดนะครับปล่อยไว้ก่อน โอเคไหมครับลูกค้า
โอเคครับ
โอเคเนาะหนวดใครเอาไว้ใช่ไหมครับผม
เอาไว้ครับ
โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับทรงดอกคัดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมข้างหลังจะทุยนิดนึงนะครับ ผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหมูบาร์เบอร์นะครับ ผมจะได้มีทรงผมใหม่ๆมาให้ดู ทรงนี้ก็ฮิตใน TikTok นะครับ ผมทรงดอกคัดนะครับ ผมน้องก็อยากตกนะครับ ลูกค้า FC ตัวจริงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ดอกคัด ช่างหมูบาร์เบอร์นะครับผมเท่ๆนะครับผม น้องกับผมไม่ยาวเท่าไหร่นะครับปานกลางพอดีพอดีครับจะดูแบบข้างหลังจะดูแบบทุยๆนะครับผม อันนี้นะครับ ประมาณนี้นะขึ้น หัวจะได้ทุยๆนะครับ ชอบที่นี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมขอบคุณ FC ใกล้ๆไกลๆนะครับผม ต่างประเทศประเทศนอกก็ขอบคุณทุกคนนะครับ <laughs> ประเทศลาวประเทศไทย <laughs> ทั่วโลกนะครับผม เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม วันนี้ในแบบก็ น้องกี้นะครับผม ใช่ไหม โอเคนะครับ โอเคนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับ พูดน้อยนะครับผม